สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสกลสิพาอ่อมปลาดุกนะจ๊ะ อ่อมปลาดุกสไตล์คนไกลบ้าน วัตถุดิบเฮาก็สิมี อันนี้เป็นใบแมงลักหรือผักอีตู่เนาะ ใส่แบบแห้งเนาะจ้ะ อันนี้ต้นหอม มันจะมีต้นหอมมันน้อยกับต้นหอมใหญ่เนาะจ้ะ นี่มีปลาดุก แล้วก็เป็นบวบ บวบเกาหลีเนาะจ้ะ แล้วก็ตะไคร้ บักพริกที่ตำไว้แล้วเรียบร้อย มีน้ำปลาแดกเนาะ ผงชูรส น้ำปลา น้ำเปล่าเนาะจ้ะ มีส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราลงมือกันเลยเนาะจ้า เฮาก็เอาปลาเนาะจ้ะ ปลาอันสิมีปลาดุกกับอันปลาสวายเนาะจ้ะ ปลาดุกมันน้อยก็เลยใส่ปลาสวายนำ เดี๋ยวเฮามาคั่วอัน ใส่กับอันเครื่องที่เฮาตำไว้เนาะ มีตะไคร้ ตะไคร้กับพริกแห้ง เฮาก็หยอดน้ำแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ตอนเฮาคั่ว คั่วเครื่องให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ มันนั่นเป็นปลาน้ำแข็งเนาะพี่น้อง ปลาเฮาแช่แข็งมันกะเป็นอันนั่นจักหน่อยเนี่ยมึงเนี่ย เป็นปลาแช่แข็ง เดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ปลาเฮากะพอแล้วเนาะ ได้ที่แล้ว ออกหอมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็เริ่มสุกแหน่จักหน่อยแล้ว เฮาก็เอาบวบเนาะลงไปเลย ใส่บวบ เฮาก็บ่ต้องคนแฮงเนาะจ้ะ เพราะว่าปลาเฮาจะเละ ใส่ต้นหอม ผักอีตู่เนาะ ใส่พอมีกลิ่นล่ะพี่น้อง สไตล์คนไกลบ้าน เฮาก็เติมน้ำแหน่จักหน่อยเนาะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะจ้ะ สิประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณคล้ายๆหมกหม้อล่ะ อุหม้อ หอม หอมตะไคร้ สไตล์คนไกลบ้านเนาะจ้ะ ถ้ามีอันผักอีตู่อันใหม่ๆ สดๆ ก็จะหอม เฮาปิดฝาไว้อีกรอบจนกว่ามันสุกเนาะ ปรุงเนาะจ้ะ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่ผู้มัก น้ำปลา ขาดบ่ได้นี่ น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ อันนี้เป็นปลาร้าอันนี้เลยบ่ได้ปรุงเนาะ เป็นปลาร้าตอน ใส่หลายแซ่บหลายนัวเนาะ ปรุงตามรสที่เฮามักเลยเนาะจ้ะ เป็นคล้ายๆ หมกหม้อแล้วเนาะ อูหม้อเพิ่นว่า จ้ะ ส่ำนี้ล่ะ ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง สุกแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บนัวก็เอาตามความเจ้าของมักเนาะ มักเผ็ด มักเค็ม มักจั่งใดก็ปรุงเอาตามรสที่เจ้าของมักเนาะจ้ะ จะแซ่บบ่ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้าสาวสกลสิมาเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินก็รอชมคลิปต่อไปเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ